อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอสวัสดีทุกท่าน ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณมัสยิดรายอฟัตตานี วันนี้เป็นวันสำคัญที่เรามีกิจกรรม KEDA RAYA นะครับ ซึ่งได้จัดกิจกรรมปลายเดือนคือมีการจัดจำหน่ายอาหาร พื้นที่ ของในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งใช้คนในพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ที่มาจัดจำหน่ายอาหารอันนี้นะครับเราอาจจะเคยสัมผัสแล้ว แต่ว่ามันไม่มีโดยทั่วไปที่ขายอยู่ในตลาดก็จะเป็นเฉพาะ เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ตามบ้านนะครับ อย่าได้เสียโอกาสเชิญมาแวะนะครับ ชมร้านค้าของเราวันนี้มีถึง สี่สิบ ร้าน มีอาหารที่หลากหลายทีเดียว ถ้าท่านมาแล้วมั่นใจได้เลยว่าท่านจะต้องประทับใจที่อยากจะลองอาหารที่มันมีในอดีตแล้วเราไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่นะครับนะถ้าเรามาเนี่ยตอนเย็นถ้ามาไม่ทันก็หลังมังเร็บอาจจะถึงอิซอก็ยังมีอยู่นะอ่าก็เชิญชวนทุกท่าน ถ้ามาอยู่ไกลหน่อยอาจจะมาละหมาดอัสรีหลังอัสรีก็ร้านเริ่มเปิดไปแล้วครับ แล้วถ้าเราจ่ายเพลินก็แวะละหมาดมังเร็บนะได้เราก็มีสถานที่บริการถ้าห้องน้ำเราก็สะอาดนะก็อยากเชิญชวนให้เรามาสัมผัส